บอกคุณยายดู
คุณยายดู
บอกน้องอัฐคิดถึงคุณยายไหม
มาคิดถึงคุณยายครับ
คิดถึงใครเอกคิดถึงน้าเอ๋ไหม
คิดถึงครับ
คิดถึงอาจารย์ลึกไหม
คิดถึง
ฮะไปหยิบสโนมาฝากคุณยายไปหยิบสโนมาแล้ว
ต้องมาเป็นคุณยาย
อ๋อเดี๋ยวจะส่งมาให้คุณยายไงหยิบมาให้คุณยายบอกคุณยายน้องอัฐให้สโน
คุณยายหนูให้สนุก
เอามาหยิบมาโชว์ซิมาโชว์คุณยายซิ คุณยายดูคุณยายดู เห็นไหม เป็นน้ำแข็งเลยเนาะ คุณยายดู
ดูมันแตกได้
ใช่ มันแตกเลยสโนตกเยอะเลยเนาะพอหลังฝนตกสโนก็ตกลงมาบึ๋มๆเลยเดี๋ยวน้องอัฐก็ปั้นสโนนั้นเห็นไหมมันเริ่มขาวแล้วเนี่ย เห็นไหม หญ้าเริ่มขาวแล้วใช่ไหมครับ เห็นไหม ที่เอ็นแล้วหันมาบอกบ๊ายบายคุณยายครับบอกสิ บอกคุณยายเก็บตังค์คุณยายมีตังค์หรือเปล่าถามสิ หันมาถามเร็ว มาหันมาถามคุณยายเร็ว คุณยายมีตังค์ไหม
คุณยายมีตังค์หรือเปล่า
จะได้มาอเมริกาบอกสิ
จะได้มาอเมริกา
บอกบ๊ายบายครับ
มีแต่สโนว์ด้วยคุณยาย
นะบอกน้องอัฐรักคุณยายครับ
มันรักคุณยายครับ
จุ๊บจุ๊บดะ รักพี่มีดีไหม
รัก
รักบอกรักมีคุณมีค่าด้วย
รักมีคุณค่าครับ
รักมาม่าเอ๋ป๊าป๊าตี
รักมาม่าเอปปาต
รักีน้ามุกไหม
รักจมูก
เหรอรักน้าอั๋นไหม เหรอ
รัก
รักน้าแอนไหม
รัก
รักน้าติ่งไหม
รัก
อุ๊ป้าแจ๋วล่ะป้าแจ๋วกับลุงฉักล่ะรักไหม
รัก
เหรอรักทุกคนเลยเหรอรักเชอรี่ไหมอะ
รัก
เหรอเดี๋ยวให้น้ามุกพาไปกินอะไรนะไอติมอะไรนะ ไอติมเชอะไรนะ เซเว่นเส้นมาน้องอัฐมาพอแล้วลูกไปพอแล้วหันมาหามาม่าเร็ว นะครับมาหันมาหามาม่า ดีเอ็นละ
แต่ว่าหนูจะเล่น